สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุกฤษฎิ์ แก้วจินดา เลขที่สี่สิบห้ามหนึ่งทับห้า นี่ผมจะมาทำท่า warm up กับเล่นบาร์นะฮะท่าที่หนึ่ง ให้เรายืนตรงแล้วก็ชันเข่าฮะ ให้ชุดการทรงตัวทำข้างละสิบวิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วเปลี่ยนข้างนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำ สำหรับท่าที่สองนะฮะ ท่าที่สอง คือท่าบริหารคอ ยืนตรงฮะ ก้มหัว ข้างหน้า แล้วไปข้างหลัง ทำสิบครั้งนะครับ โอเคฮะ สำหรับท่าที่สาม ท่านี้ ให้เรายืนตรง แล้วก็ย่อ ในขณะที่ย่อกวนแขนไปข้างหน้านะ คือท่าสควอตนั่นเอง air squat นะ ทำสิบห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ท่านี้นะครับ ทำเพื่อยืดกล้ามเนื้อ ขากล้ามเนื้อสะโพก และกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อแขนครับ ท่าที่สี่นะฮะ คือชื่อท่าว่าซูเปอร์แมน ให้เรา นอน ไปกับพื้นเลยนะ เอาไปเลยฮะ และให้ยกแขนสองข้างกับขา สองขาพร้อมกันฮะ ทำสิบครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านี้ ช่วยในการยืดกล้ามเนื้อส่วนหัวไหล่ และแผ่นหลังนะครับ ต่อไป ท่าที่ห้านะ ท่าที่ห้า ก็คือ push up หรือวิดพื้นนั่นเองนะ ท่านี้เราจะทำ สิบครั้งนะทำสิบครั้ง โดยที่วิดพื้น เราสามารถเอาเข่าชันพื้นได้นะฮะ ถ้าใครไม่มีแรงพอ ชันพื้นนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ถ้า push up ช่วยยืดกล้ามเนื้อแขน และลำตัวครับ ต่อไป ท่าที่ หกนะหก คือ lunge in place ท่านี้ ให้เรายืนตรงก่อน พร้อมกับ อ้าขาข้างหน้า แล้วก็ ย่อตัวลงฮะ แล้วก็เปลี่ยนข้างอ้าขาข้างหน้า ย่อตัวลงครับ ท่านี้ ทำ สิบห้าครั้งครับ หนึ่ง ทำสิบห้าครั้งครับท่าที่เจ็ดนะฮะ ท่านี้ ให้เรา นอนกับพื้น นอนราบนะ ราบเลย เหยียดขาให้ตรงนะ ให้ให้แล้วก็ให้ยกขาสองข้าง กับมือ ยกขากับมือพร้อมกันนะครับ ทำสิบครั้งครับ โอเคครับ ท่านี้ ที่กล้ามเนื้อส่วนหัวไหล่ ส่วนลำตัว แล้วก็ส่วนสะโพกครับ ต่อไป ท่าที่แปดนะฮะ ที่แปด อันนี้ที่กล้ามเนื้อส่วนหัวไหล่เหมือนกันนะฮะ ให้เรากางแขนออกมาแล้วก็หมุนไปข้างหน้านะครับ หมุนไปสิบครั้ง หมุนเลยฮะ แล้วก็หมุนกลับหลังอีกครับสิบครั้ง โอเคครับ ท่าที่เก้า หมุนเอวนะฮะ หมุนเอวทำ ทำสิบห้าครั้ง โอเคครับ แล้วก็ท่าที่สิบนะฮะ ท่าที่สิบ หมุนหัวไหล่นะฮะ หมุนหัวไหล่ สิบครั้ง หมุนหัวไหล่ไปหน้าสิบครั้งไปหลังสิบครั้งครับ หมุนกลับหลังครับ ท่านี้ได้เนื้อส่วนอะไรครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับผมครับ